คนนะคะสำหรับรายวิชาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ในบทที่1นะคะชื่อว่าความหมายลักษณะและองค์ประกอบของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ เมื่อวานค่ะครูได้ให้นักศึกษานะคะ ไปดูเกี่ยวกับคลิปวิดีโอความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศคืออะไร นะคะ ข้อความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ คืออะไรนะคะ นักศึกษาสังเกตเห็น ตัวการ์ตูนใช่ไหมคะด้านบนนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ซึ่งครูแนบไว้ให้นักศึกษาแล้วนะคะใน Google Classroom นะคะ สามารถเข้าไปดูเป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศคืออะไรนะคะ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือ Eco Tourism นะคะ หมายถึงการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบ ในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนะคะ แล้วก็แหล่งวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับระบบนิเวศนะคะ สิ่งแวดล้อมแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ โดยมีกระบวนการการเรียนรู้ร่วมกันนะคะของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ภายใต้การจัดการอย่างมีส่วนร่วมของท้องถิ่นนะคะ เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดจิตสำนึกต่อการรักษาระบบนิเวศอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ นักวิชาการหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้ให้ความหมายของ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศไว้นะคะ ท่านแรกเลยนะคะ ท่านเสรีนะคะได้ให้คำจำกัดความการท่องเที่ยวเชิงนิเวศไว้ว่า เป็นการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบต่อแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางสังคม ซึ่งหมายรวมถึงวัฒนธรรมของชุมชนในท้องถิ่น ตลอดจนนะคะโบราณสถาน โบราณวัตถุที่มีอยู่ในท้องถิ่นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ นวรัตน์นะคะได้ให้กล่าวความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศว่า เป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวที่คำนึงถึงประโยชน์ต่อการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็มุ่งเน้นถึงการพัฒนาท้องถิ่นเป็นสำคัญนะคะ คนต่อมาค่ะวรรณาวงศ์วานิชนะคะ ให้ความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศไว้ว่า เป็นการท่องเที่ยวที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการเรียนรู้และความเข้าใจในธรรมชาติ และวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะคะ โดยยึดหลักการเคารพซึ่งศักดิ์ศรีของระบบนิเวศวิทยานะคะ เอื้ออำนวยประโยชน์และก็โอกาสทางธุรกิจแก่ชุมชนท้องถิ่นเป็นสำคัญค่ะ คนต่อมา ณรงค์เดชนะคะได้รวบรวมคำจำกัดความของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศไว้ว่าจากบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะกับการท่องเที่ยวไว้หลายท่านเลยนะคะดังนั้นเนี่ยสมาคมการท่องเที่ยวนะคะอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ให้ความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศไว้ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่มีจุดหมายไปสู่แหล่งธรรมชาติต่างๆนะคะเพื่อความเข้าใจในวัฒนธรรมและธรรมชาติของสถานที่นั้นๆโดยไม่ไปรบกวนเปลี่ยนแปลงสภาพชีววิทยาของพื้นที่และให้ชาวบ้านโดยรอบมีรายได้จากการท่องเที่ยวนี้ด้วยนะคะต่อมาค่ะศรีประภาชัยวรวัฒน์นะคะได้ให้คำจำกัดความไว้ว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นการท่องเที่ยวแบบอิงธรรมชาติที่เอื้อประโยชน์ต่อการอนุรักษ์นะคะอันเนื่องมาจากการมีเงินทุนนะคะสำหรับการปกป้องดูแลรักษาพื้นที่นะคะที่มีการสร้างงานให้กับชุมชนหรือว่าชุมชนท้องถิ่นนะคะพร้อมทั้งให้การศึกษาแล้วก็สร้างจิตสำนึกในด้านของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นการท่องเที่ยวที่มีสาระสำคัญนะคะหนึ่งเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะส่งเสริมนะคะควรเป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติมีการอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยว ทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมรวมถึงแหล่งประวัติศาสตร์โบราณคดีแล้วก็วัฒนธรรมที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ2ค่ะควรเป็นการท่องเที่ยวที่ทุกฝ่ายร่วมกันรับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศนะคะที่ไม่ทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมนะคะ3เน้นให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสได้รับประสบการณ์และการเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติโดยตรงนะคะอีกทั้งยังส่งเสริมจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ4เป็นการท่องเที่ยวที่ให้ประโยชน์ กลับคืนสู่ธรรมชาติเอื้อประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่นนะคะทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วยนะคะ5มุ่งเน้นคุณค่าลักษณะเด่นนะคะเป็นเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะแต่ไม่เน้นการส่งเสริมแต่งพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ค่ะ สำหรับความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะก็สรุปง่ายๆนะคะก็คือการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นและแหล่งวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมของการท่องเที่ยวนะคะรวมไปถึงมีกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันนะคะของผู้ที่เกี่ยวข้องที่อยู่ภายใต้การจัดการอย่างมีส่วนร่วมของท้องถิ่นนะคะเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดจิตสำนึกต่อระบบนิเวศอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะแล้วสุดท้ายนะคะครูจะให้นักศึกษา นะคะมาช่วยกันสรุปความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ให้นักศึกษานะคะตอบมาสั้นๆตามความเข้าใจของตนเองได้เลยนะคะว่าในความคิดของนักศึกษานะคะ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศหมายถึงอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะความหมายของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะก็มีคร่าวๆนะคะที่ครูได้กล่าวมาเบื้องต้นแล้วนะคะนักศึกษาสามารถ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะได้จากเอกสารประกอบการเรียนนะคะใน Google Classroom ในรายวิชาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันบทหน้านะคะสวัสดีค่ะ